ช่วงล่างยังดีเยี่ยมอยู่เลยนะคุณผู้ชมผมผมถึงบอกไงว่าใครที่หารถคันนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับคุณผู้ชม ราคาประหยัดมากๆนะคุณผู้ชมนะครับ เจ้านิสสัน เทียน่า สองร้อย XL ปี สองพันสิบห้า คันนี้ ผมมีส่วนลดให้คุณผู้ชมอีก สองหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชม เงินเดือนนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเซลเต๋ามารีวิวรถผู้บริหาร ราคาไม่ถึง ห้าแสน กันดีกว่าคุณผู้ชม ผ่อนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเองคุณผู้ชม รถระดับนี้ segment แบบนี้นะครับผมราคาประมาณนี้โอ้โหแบบราคาประหยัดมากๆนะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู detail และรายละเอียดของเจ้านิสสัน เทียน่า สองร้อย XL ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะครับว่ามันน่าใช้ยังไงนะครับคุณผู้ชม อ่าตามเข้ามาเลยครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เจ สามสิบสาม นะครับ จะเป็น เจ สามสิบสาม นะครับคุณผู้ชม ด้านหน้าเขาดูดีไซน์มาได้อย่างดีเยี่ยมนะคุณผู้ชม กระจังหน้าเป็นอ่าเป็น minor change แล้วนะครับ มีร่องรอยบ้างนะคุณผู้ชมบางๆนะครับ ไม่น่าเกลียดสวยงามนะครับ สีสันเป็นสีคันนี้จะเป็นสีเทานะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดู ยางของเขากันล้ออ่ายางตัวนี้จะเป็นยางอ่าสองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมจะเป็นยางคอนติเนนทัลปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางเนี่ยใช้ได้อีกอ่าหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะคุณผู้ชม ยางยังดอกยังนิ่มอยู่นะรถไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับผม จะเป็นกระจกมองข้างเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นกล้อง จะเป็นกล้องอ่าเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับ แล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเทานะครับ จะเป็นคนละเอ่อคนละสีกับตัวรถนะครับ ให้ความดูหรูหรานะ ผมว่าดูหรูหรานะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเดียวกันมันจะกลืนกับตัวรถไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัวรถคันนี้กัน ประตูหน้าด้านซ้ายนะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ครับเม็ดอาร์คครับ ยังอยู่ครบนะครับ สวยงาม รถคันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับผมรับประกันนะครับ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคุณผู้ชม อ่ะตากล้องเข้ามาดูซอกในประตูก่อนน็อตไม่ขยับสักตัวนะ แผงข้างประตูยังยังแบบว่าใหม่มากนะครับคุณผู้ชม แผงข้างประตูยังใหม่มากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูประตูหลังด้านซ้ายกันบ้างนะครับอ่าให้ดูที่แผงประตูก่อนเลยนะครับ ซอกในเม็ดเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับซอกในเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับ อ่าเดี๋ยวผมแกะเม็ดอาร์คคุณผู้ชมดูประตูหลังด้านซ้ายโอ้โหนี่นะครับ ใหม่กริป รถรถผู้บริหารเนี่ยครับคุณผู้ชมผมบอกได้เลยนะว่า ตอนนี้รถ segment แบบนี้คือ ขับใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่แบบว่า หรูหราสะดวกสบายทุกๆอย่างมันมันตอบโจทย์กับการใช้ของมันนะครับคันนี้ และที่สำคัญรถคันนี้นะสีไม่มีริ้วรอยนะคุณผู้ชม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังของเจ้านิสสัน เทียน่า 200xl ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับผมสวยงามไหมคุณผู้ชม นี่ครับตรงนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะตากล้องนี่นะครับ อ่า ใครคิดว่าเออรถมันคันใหญ่มันถอยหลังเข้าออกลำบากมันมีกล้องมาให้ตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับตอบโจทย์แทบจะครอบคลุมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ยังขับรถ คันเล็กๆมาแล้วมาลองเปลี่ยนเป็นคันใหญ่อย่างนี้ก็โอเคนะครับสำหรับเจ้านิสสันเทียน่าคันนี้นะครับใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคุณผู้ชมรถคันนี้สวยนะครับสวยมากๆนะปี สองพันสิบห้า 200xl เป็นรหัสตัวถังก็จะเป็น เจ สามสิบสาม นั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็นประตูหลังด้านขวานี่นะครับเม็ดอาร์คสวยงาม ไม่มีร่องรอยของการทำสีนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของประตูหน้าด้านอ่าประตูคนขับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคุณคุณผู้ชม นี่นะครับก็ยังใหม่กริปอยู่นะครับ ไม่มีร่องรอยของการแตกหักเลยนะคุณผู้ชม ยางทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันคุณผู้ชม อึ๊บโอ้โหนี่นะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับคุณผู้ชม เดิมทุกจุดจริงๆน็อตไม่ขยับเลยนะคุณผู้ชม ตะกล้องแพนดูซอกในประตูหน้าด้านขวานิดนึงครับ ใหม่มากๆเอาละคุณผู้ชมผมสำหรับผมนะครับโดยเอ่อโดยรวมของภายนอกนะผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้านิสสัน เทียน่า 200xl ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันว่ามันให้ขุมกำลังมาที่เท่าไหร่ให้แรงม้ามาที่เท่าไหร่แล้วก็ อ่าน็อตทุกตัวมีขยับไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้านิสสัน เทียน่าคันนี้กันครับคุณผู้ชมครับ เอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้านิสสัน เทียน่าคันนี้กันนะครับโอ้โหคุณผู้ชม ใหม่กริปเลยใหม่กริปเลยใครหาอยู่นะรถมือเดียวนะครับที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมนี่นะครับนี่เมื่อกี้ผมสตาร์ทขับมานี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะนี่เป็นไอน้ำเลยนะครับเครื่องแห้งสนิทนะครับไม่มีรอยน้ำมันรั่วเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ไปดูโอ้โหเครื่องใหม่กริป สะอาดมากๆนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเลยนะคุณผู้ชม นะครับที่สำคัญรถคันนี้นะครับตอนป้ายแดงนะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะครับวันนี้นะครับ รถเนี่ยปี สองพันสิบห้า จนตอนนี้ ราคาหายไปเนี่ยเยอะมากๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้ราคาค่าตัวมันจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วที่สำคัญผมพิเศษเลยนะครับใครที่ดูคลิป YouTube ของผมมาเนี่ยผมมีส่วนลดให้จากป้ายเดี๋ยวผมให้ดูราคาป้ายก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวผม อ่ะนี่นะครับอันนี้คือราคาป้ายด้านหน้านะคุณผู้ชมผมมีส่วนลดให้อีกเดี๋ยวไปดูนะว่าผมจะมีส่วนลดให้คุณผู้ชมที่ดูมาจากคลิปของ YouTube ของผมเนี่ยกี่หมื่นนะครับอันเนี้ยผมแอบแอบลดให้คุณผู้ชมเลยเจ้านายไม่รู้ถ้าเจ้านายรู้นี่ผมตายแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันอ่าเริ่มจากน็อตฝากระโปรงแล้วคุณผู้ชม น็อตฝากระโปรงนี่ไม่เคยขยับเลยนะคุณผู้ชมดูนะครับไม่เคยมีการถอดขยับทำสีเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับใหม่มากๆเครื่องแห้งสนิทฝากระโปรงเดิมทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับมอกน็อตไม่มีขยับโอ้เครื่องเดิมใหม่สนิท รถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับคุณผู้ชมให้กำลังแรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้านะครับคุณผู้ชม เครื่อง สองพัน ซีซีใหม่มากๆดูคุณผู้ชมใหม่กริปเลยนะ นี่รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ segment เดียวกับแคมรี่เลยนะคุณผู้ชมเครื่อง สองพัน ซีซีขนาดตัวอะไรทุกอย่าง โหผมว่าหาใครที่แบบว่าจะลองเปรียบเทียบกันดูระหว่างนิสสันกับค่ายอื่นๆผมว่าถ้าเป็นแคมรี่เนี่ยราคาค่าตัวเนี่ยกระโดดไปที่ หกเจ็ด แสนแน่นอนนะครับแต่สำหรับเจ้านิสสันเทียน่าคันนี้อยู่ราคาแค่ประมาณไม่ถึงเอางี้ เมื่อกี้ราคาป้ายอยู่ที่ห้าหนึ่งแปดแต่วันนี้ผมขายคุณผู้ชม YouTube ไม่ถึง ห้าแสน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันว่าผมจะลดราคาให้คุณผู้ชมเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตรงนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมนะ รถคันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือว่าซื้อสดนะผมจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้คุณผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับวันรับรถนะครับสำหรับเครื่องเนี่ยผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมเพราะว่ารถไม่มีการชนเลยนะ เครื่องแห้งๆสนิทยังไม่มีเยิ้มเลยนะแน่นแบบเครื่องแน่นมากเมื่อกี้ผมแอบลองขับดูแล้วเครื่องฟิตเลยสตาร์ทติดง่ายด้วยนะคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดในห้องโดยสารหรือว่า interior ในห้องกับรถคันนี้กันนะครับว่า ข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับ กับเจ้า Nissan Teana 200 XL ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันนะครับ ไปครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ interior ของเจ้า Nissan Teana 200 XL ปี สองพันสิบห้า คันนี้แล้วนะครับโหมันมันนั่งสบายมากเลยนะคุณผู้ชม มันผมผมจะบอกไงดีมันมันเป็นรถ segment แบบเขาเรียกว่าระดับเดียวกันกับพวก Camry พวก Accord เลยนะ นั่งสบายมากๆ ห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลองสตาร์ทรถก่อนนะคุณผู้ชม สตาร์ทติดไหมทีเดียว โอ้โห นี่นะครับ พอสตาร์ทปุ๊บเบาะจะปรับเข้าที่เลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชม โอเคโอ้สบายนะ อันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่ปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้วยนะ นี่ปรับเอนโอ้โห โอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติดีเยี่ยมทุกอย่างนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าพวงมาลัย multifunction นะครับ มีระบบ cruise control เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ด้านข้างของผมก็จะมีเป็นปุ่ม traction control นะครับ มีม่านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้าด้วยนะ จะเป็นแบบเดียวกับพวก Camry เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco ปุ่มอ่าเซนเซอร์อะไรทั้งหลายนะครับ parking sensor แล้วก็มีปุ่มเปิดเปิดฝากระโปรงอ่าเปิดฝากระโปรงหลังนะครับ คันนี้โหใหม่นะคุณผู้ชมไม่มีไม่มีรอยนะต้องปิดประตูเข้ามาให้พี่นิดนึง เสียงข้างนอกมันเข้ามา โอเคนะครับ เงียบโหเสียงข้างนอกไม่พอปิดประตูปุ๊บไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะ เงียบมากๆ เก็บเสียงจากภายนอกได้ดีมากๆนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้พวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบควบคุม infotainment ทั้งหลายของรถยนต์ของคันนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก cruise control ทั้งหลายนะครับอ่าตรงนี้นะ มีปุ่มรับสายวางสายมาให้นะครับคุณผู้ชม อ๋อตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ยังยังเป็นอ่าระบบยังมันปรับมันปรับคอพวงมาลัยได้นะคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้ไฟฟ้านะครับ เป็น manual แล้วก็มี push start ตรงนี้มาให้นะครับ คอนโซลแดชบอร์ดด้านบน อันนี้จะเป็น hard touch นะคุณผู้ชมไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลย ใหม่มากแอร์แบ็กมีมาให้ข้างหน้าเนี่ยสองลูกนะคุณผู้ชมมีตรงพวงมาลัยแล้วก็จะมีฝั่งคนนั่งนะครับโอ้คันนี้ช่องวางแก้วน้ำเดี๋ยวผมกำลังหาสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ช่องวางแก้วน้ำเนี่ย ที่ผมเห็นเห็นแล้วเนี่ย ด้านหน้ามีมาให้ถึงสี่ช่องด้วยกันนะครับ ตรงกลางสองแล้วก็ประตูอีกอย่างละหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอเป็นระบบอ่าเครื่องเล่น จะมีอ่ามีตัวนี้จะเป็นรองรับบลูทูธแล้วนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีแผ่นดิสและที่สำคัญมีบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม มันก็เออใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคุณผู้ชม แอร์คันนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคุณผู้ชมนี่ครับจะเป็นอ่าแล้วก็จอแสดงผลก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด ครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีเป็นพอร์ต ยู เอส บี มาให้หนึ่งพอร์ตนะครับคุณผู้ชมตรงนี้นะ แล้วก็ด้านข้างจะมี power outlet มาให้อีกหนึ่งพอร์ต โอ้ ตรงกลางนี่ตากล้องผมเพิ่งเห็น เขาจะเป็นเขาจะมีลวดลายมาให้ มันไม่ไม่ไม่ มันไม่เรียบจนเกินไปนะคุณผู้ชม เขาให้ลวดลายเส้นสายมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มันดูรถมีมิติแล้วก็น่าใช้มากอีก มากไปอีกหนึ่งอย่าง มัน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 ไม่เรียบจนเกินไป ผมว่าโอเคนะสำหรับรถที่แบบว่าเป็น segment ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดม่านบังแดด โอ้ มีไฟให้ด้วยนะ นี่โอเคนะ ไม่มีริ้วรอยนะคุณผู้ชมนี่นะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ ใช้งานได้ปกตินี่ครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็มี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 ไฟไหมโอ้โห มีไฟให้สองสองฝั่งเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่นนะครับ ไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค ไม่โอ้โหพรมหลังคาใหม่ใหม่กริบเลยคุณผู้ชม ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ผมไม่อยากเอามือไปจับเลยกลัวของเขาเลอะนะครับ โอ้ อันนี้จะเป็นช่องเก็บสัมภาระตรงกลางนะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะมันมี power outlet อีกหนึ่งช่องนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหม นี่นะครับจะมี power outlet อีกหนึ่งช่องมาโอ้โห power outlet เยอะนะสำหรับเอามาชาร์จเนี่ยพอเลยสบายสบายนี่แล้วก็ตรงนี้จะเปิดได้เป็นเป็นสองชั้นนะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะใส่ของ ใส่เอกสารใส่อะไรได้นิดหน่อยนะครับ วางโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรได้นะครับคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งคันเป็นเบาะหนังสีดำนะ โอเคเย็บมาก็เรียบๆไม่มีไม่มีลายอะไรให้หวือหวามาก แล้วก็สภาพการใช้งานของเบาะก็ ถือว่าดีเลยนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่ปรับขึ้นลงอะไรก็ยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับผู้โดยสารข้างหน้าก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนตอนหลังกันบ้างว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับว่าเอ่อมันเป็นรถผู้บริหารเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีแอร์หลังเจ้ารถคันนี้จะมีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้มีแอร์หลังมาให้ไหมใช่ครับคุณผู้ชมอ่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่สองของเจ้านิสสัน เทียน่า 200xl ปี สองพันสิบห้า คันนี้กันแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมผมว่ามันมันใหญ่อ่ะมันนั่งสบายมากๆครับโอ้ตรงนี้มีไฟด้วยนะคุณผู้ชมไฟเป็นไฟอ่านหนังสือก็คือไม่ได้สว่างอะไรมากแต่ก็โอเคแล้วนะสำหรับนั่งด้านหลังตรงนี้มันก็โอเคแล้วล่ะไม่แล้วก็ที่สำคัญมันไม่รบกวนอ่าคนขับด้วยว่ามันจะไปแยงตาอะไรเพราะว่ามันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะส่วนมือโปงมือเปิดอะไรก็ยังใหม่นะครับไม่มีมีไหมริ้วรอยไม่มีเลยนะคุณผู้ชมใหม่มากๆนะครับ โอเคเลยนะเบาะก็นั่งสบายทัศนวิสัยการมองเห็นดีมากๆใหญ่เพราะกระจกมันบานใหญ่นะคุณผู้ชมถ้านั่งอะไรเงี้ยโอ้โหเล็ก headroom legroom เนี่ยรถใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมมันเหลือเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่คุณผู้ชมนี่มีแอร์ด้านหลังด้วยนะ นี่นะครับปรับระดับได้นะครับเป็นแอร์เป็นเป็นโอ้โหช่องแอร์เย็นนะคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าโอ้โหนี่แหละที่ผมตามหาผมชอบรถแบบ segment แบบนี้เพราะว่ามันมีที่วางแขนด้วยฮะด้วยนะฮะตรงนี้โอ้โหใหม่นะครับไม่มีรอยแตกนะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับเขาให้ที่วางแก้วน้ำมาเนี่ยถึงสี่ช่องด้วยกันครับด้านหลังเนี่ยโอเคเลยนะ เยอะนะครับผมว่าตอบโจทย์การใช้งานเวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเดินทางเป็นครอบครัวผมว่าคันนี้เหมาะมากๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันเครื่อง สองพัน ซีซีนะคุณผู้ชมเดินทางต่างต่างจังหวัดผมบอกได้เลยว่าสบายๆไม่เหนื่อยขับไม่เหนื่อยด้วยตัวผมเองเนี่ยผมขับรถเครื่อง พันห้าร้อย อยู่เป็นรถเป็นรถเล็กๆอ่ะผมก็บอกผมบอกคุณผู้ชมเลยแล้วกันว่ามันเหนื่อยเวลาขับต่างจังหวัดไกลแต่รถอย่างเงี้ยขับเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆแบบเป็นครอบครัวผมบอกได้เลยว่าสบายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู detail ของอ่าห้องโดยสารตอนที่สองกันบ้างนะครับว่ามันยังใหม่ไหมพรมหลังคาไม่มีแตกนะครับ มือโปงมือเปิดอะไรยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ช่องใส่เอกสารมีมาให้สองช่องเล็กๆนะครับไม่ใหญ่อะไรมากนะครับโอ้โหนี่ผมเพิ่งเห็นนะว่าเขาเป็นอ่าใส่พรมพรมตรงนี้มาให้ด้วยนะ เจ้าของเขาดูแลดีมากเลยนะคุณผู้ชม นะครับไม่มีแตกไม่มีหักอันเนี้ยที่ผมดูมาเนี่ยผมยังหาข้อติไม่ได้ผมกำลังจะหาข้อติเจ้ารถคันนี้อยู่เพราะผมเองอ่ะผมบอกตรงเลยผมก็ไม่เคยรีวิวเจ้ารถคันนี้นะอ่าเจ้ารถรุ่นนี้นะผมเพิ่งจะมารีวิวเป็นคันแรกผมก็กำลังจะหาอยู่ว่ามันมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับตอนนี้ และที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่รถมันก็เงียบนะมันก็โอเคอ่ะเบาะไม่มีรอยเลยมีไหมตากล้องไม่มีนะครับเบาะด้านหลังก็จะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะ ไม่มีร่องรอยของการ แตกเลยนะคุณผู้ชมผมกำลังพยายามหาอยู่ แล้วก็ที่ประตูก็จะมีมือเปิดมาให้เป็นสีอ่าสีเขาเรียกสีอะไรล่ะสีโครเมียมนะครับไม่มีรอยแตกนะ โอเคคุณผู้ชมสำหรับห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมผมให้คะแนนอ๋อ ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งข้อผมหาเจอแล้ว มันไม่มีม่านบังแดดด้านข้างเหมือนเจ้าพวกค่ายอื่นๆอย่างเช่นแคมรี่หรือ Accord จะมีม่านมาให้นะแต่ตัวนี้ไม่มีนะคุณผู้ชมแต่ว่ามีบ้านม่านบังแดดด้านหลังนะยังมีอยู่นะครับแต่ด้านข้างไม่มีอ่าผมหาข้อเสียเจอละหนึ่งข้อโอเคคุณผู้ชมสำหรับห้องโดยสารเนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีอ่าริ้วมีมีก็คือหนังของมันนั่นแหละอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานของมันแต่ว่าโดยรวมแล้วยังสภาพดีอยู่ใช้งานได้ดีทุกอย่างเลยคุณผู้ชมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดเพลงรอระหว่างรอตากล้องผมก็แอบแอบเปิดเพลงนอนรอในรถแหละก็เพราะดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่าเดี๋ยวเราไปลอง test drive แล้วก็ดูเอกสารกันว่ารถคันนี้เขาเข้าศูนย์ตลอดไหมแล้วก็เอกสารครบไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชมไปครับแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันโอ้โหคุณผู้ชม โคตรจะใหญ่ ใหญ่มากๆผมเข้าไปนอนได้เลยนะผมเนี่ยน้ำหนักแปดสิบกิโลนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่าผมเข้าไปนอนสบายๆเลยแต่ผมขออนุญาตไม่เข้าไปแล้วกันเดี๋ยวของเขามันเลอะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ ใหม่จริงไหมโอ้โหนี่นะครับแม่แรงใหม่กริปเอาง่ายๆเนี่ยคุณผู้ชมป้ายนี้ยังอยู่เลย นะครับใหม่มากนะครับด้านหลังไม่มีร่องรอยของการโดนชนหรือว่าเคาะทำสียางเนี่ย เนี่ยครับสองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับยางจะเป็นแบบเดียวกับที่ใส่อยู่ในตัวรถเออล้อขออภัยล้อจะเป็นล้อเดียวกับที่ใส่อยู่ในตัวรถเลยนะ ยางไม่เคยใช้เลยครับแม่แรงยังใหม่กริปด้านหลังนะครับดูนะครับคุณผู้ชม เดิมทุกจุดจริงๆนะครับ ซีลเดิมๆยังอยู่นะครับ ซีลเดิมๆเนี่ย จิกไปยังเป็นเล็บอยู่นะครับ โอเคคุณผู้ชมสบายใจได้นะว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีโดนชนมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง test drive เจ้า Nissan Teana 200xl ปี สองพันสิบห้า กันก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเอกสารพวกสำเนารถก่อนนะว่าเป็นรถ มือเดียวจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่นะครับเนี่ยผมแจ้งให้เลยนะนี่นะครับลำดับที่สองนะลำดับแรกเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะคุณผู้ชม นี่ครับลำดับที่สองบริษัทฟู้ด อะไรฟู้ดแพชชั่นจำกัดนะครับโอเค นะครับผมถึงบอกแล้วว่ารถคันนี้มือเดียวป้ายแดงใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับและที่สำคัญรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคุณผู้ชม เช็คศูนย์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองไป test drive กันดู โอ้เงียบมากๆนะครับรถคันนี้ ว้าว ขออนุญาตคาด belt สักครู่ อุ้ยน้ำมันจะหมดตากล้องช่วยพี่เข็นด้วยนะถ้าน้ำมันหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง test drive กันครับไปดูอัตราเร่งหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้า สองพันซีซีของเจ้ารถคันนี้กัน โอ้ โห น้ำหนักตัวขนาดนี้ แต่เครื่องหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าโหสบายเอาอยู่นะคุณผู้ชม สบายเลยนะ เงียบด้วยโหที่ที่สำคัญผมชอบเนี่ยเจ้ารถ นิสสัน เทียน่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเงียบ ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาเลยนะเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยไปไปกับครอบครัว ครอบครัวสบายมากๆนะคุณผู้ชม มองเห็นทัศนวิสัยการมองเห็นชัดเจน ช่วงล่างยังดีเยี่ยมอยู่เลยนะคุณผู้ชมผมผมถึงบอกไงว่าใครที่หารถคันนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองระบบอื่นๆกันก็คือไฟอะไรก็โอเคเปิดปักใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองระบบ Cruise Control สักครู่ โอเคงั้นใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะแต่รถก็ยังรักษาความเร็วอยู่ที่อ่าเดี๋ยวขออ่าลองปรับขึ้นดู โอเคใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ โอเคมีปุ่มรับสายวางสายอะไรใช้งานได้ชัดเจนนะคุณผู้ชมอันนี้ผมยังไม่ขอใช้แล้วกันนะครับ มีระบบอา keep lane ด้วยนะคุณผู้ชมรถคันนี้ โอ้อัตราการเร่งแบบนี้เสียงแบบ เงียบเงียบมากๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผม แล้วก็พี่อยากลองเปิดเครื่องเสียงเออนี่มีระบบ keep lane นะแจ้งเตือนการออกนอกเลนนั่นเองนะครับ ตรงกลางนะเห็นไหม มีจะเป็นระบบการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะถ้าเราขับไม่ตรงเลน เดี๋ยวขอลองเครื่องเสียงดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เสียงดีเสียงเพราะนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับการรีวิวการอ่าการ test drive ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้มันอยู่ประมาณสี่โมงเย็นแล้วรถมันค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปหน้ารถกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า นิสสัน เทียน่า สองร้อย XL คันนี้ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ และที่สำคัญนะคุณผู้ชม ใครที่ดูจากคลิป YouTube นะครับ ราคาจากตรงนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ ผมมีส่วนลดให้คุณผู้ชมอีก สองหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชม เงินเดือนนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับทำงานมาหนึ่งปีหรือว่าน้อยกว่านั้นก็เข้ามาคุยกัน เดี๋ยวผมมีช่องทางการอ่าช่องทางให้คุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมช่วยดันเคสให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจทิ้งผมทิ้งทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างนะคุณผู้ชม add มาหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดอยู่ต่างจังหวัดอยากดูรถนะครับ ผมสามารถวิดีโอคอลให้ดูรถได้นะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในอ่าไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรเนี่ยผมขับรถไปให้ดูถึงบ้านได้เลยนะคุณผู้ชม ราคาค่าตัวจากออกห้างนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ผมลดให้จากป้ายเนี่ยอีก สองหมื่น บาทนะ ใครที่ดูมาจากคลิป YouTube นะครับ แคปที่ดูมาจากใน YouTube นะครับ แล้วบอกผมว่าน้องครับพี่ดูมาจาก YouTube นะครับ มาขออามารับโปรโมชั่นส่วนลดตรงนี้อีก สองหมื่น บาท ผมยินดีเลยนะคุณผู้ชม ใครโทรเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับ อย่าพลาดนะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับอ่านิสสัน เทียน่า สองร้อย XL ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจก็โทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ สี่ ปีอยู่ สอง จุด อ่า สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ หก ปี สามจุดแปดเก้า เจ็ด ปีนะครับ สี่จุดสองเก้า นะครับ อัตราดอกเบี้ยนี้คุณผู้ชมจะต้องซื้อประกันและก็ซื้อประกันเองนะครับ จะได้อัตราดอกเบี้ยตามนี้ไปเลยนะครับ รถคันนี้ผ่อนไม่ถึงหมื่นคุณผู้ชม ใครสนใจหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะแล้วสำหรับวันนี้ผมเซลล์เต่าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.